มา Tower Channel นะคะ ตอนนี้จันทิมาก็อยู่ที่บ้านกกตูมนะคะ ก็จะเป็นชุมชนเล็กๆนะคะ ก็ เอ่อ แวะมาแล้วก็ถือโอกาสมาถ่ายหมู่บ้านกกตูมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะคะ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเขตของจังหวัดมุกดาหารแล้วนะคะ ก็แถบนี้ก็หมู่บ้านเขาก็จะเป็นแบบคล้ายๆทาง ทางเหนือนะคะ ที่จันทิมาเคยไปอะค่ะ ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ติดๆกันนะนะคะ บ้านเขาก็จะเป็นบ้านแบบนี้นะคะ ที่ ที่อยู่เป็นบ้านติดๆกัน บ้านบางหลังก็จะ จะเป็นบ้าน บ้านเรือนบ้านไม้นะคะ ก็มาที่กกตูมหลายรอบแล้วก็ไม่เคยได้ ได้เดินชมหมู่บ้านกกตูมสักทีนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ที่ ที่เข้ามาได้ค่ะ อืม อันนี้ก็จะเป็นจังหวัดมุกดาหารแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณป้า ถนนเส้นนี้ไปไหนคะ
ไป ไปทางไหน
แล้วทางนี้ไปไหนคะ
ไปอัน กกอกไปเต่างอยไป
กกอกไปเตางอย
อ๋ออันนั้นไปกกอกไปเต่างอยได้ใช่ไหมคะ
สกล ลงทางนี้ก็เขาวง
เตางอยอันเขาวง
อ๋อใช่ แล้วถ้าถ้าไปทางนี้ค่ะ
อันดงหลวง
อ๋อ ทางนี้จะไปดงหลวงพอดีหนู หนูมาจากตรงนั้นหนูเดินมา หนูอยู่ที่นี่อยู่ตรงนี้แหละค่ะ
บ่
แต่ว่าไม่ไม่เคยได้เข้ามาเดินแถวนี้ก็เลยเดินออกมา อ๋อ ตรงนี้ก็เหมือน
ตรงไปฮอดดงหลวงเลยเส้นนี้นะ
หนูอยู่ตรงนั้นตรงศูนย์เด็กเล็กเนี่ยนะคะ หนูเช่าบ้านของครูอ้ยู่
โอ อัน ของครูอันสมจิตบ่อาจารย์สมจิต
ใช่ อาจารย์สมจิต <chuckles> ฮะ
โอ้อยู่นี้บอก อยู่
มา
สาว
ใช่
สาวบ้านอยู่นี่
เช่าบ้านอยู่ตรงนี้แล้วหนูก็เดินมาด้านหลัง แล้วมันออกนี่หนูก็เลยงงว่าเอ๊ะทางนี้ไปไหนที่ว่าไปบ้านลุงพลได้ทางนี้ใช่ไหม
ได
ไปนี่แหละ
คะก
้ไป
นี่
กอก
นี่เลย
อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวพอไปก็จะไปเจอบ้านครูสมจิตนั่นใช่ไหมคะ
จ้า อันหลัก
อ๋อ โอเค เพราะวันนี้หนูเดินมาจากทางด้านหลังมันก็เลย อีกไกลไหมคะกว่าจะถึงบ้านครูสมจิต
นี่ไกลละไปนี่ก็มันเป็นโค้งแล้วลงไปมันพ้นงานเขาก็เมนเลยละ
อะไรนะคะ
บ่อนงานเขาทำบุญนะที่ที่บ้านที่เขาทำบุญอยู่นี่ใกล้บ้านอาจารย์สุจิตนั่นแหละ
อ๋อบะ อ๋อ ทำทำบุญอะไรคะ
ทำบุญอันแจกข้าวนะ
อ๋อ โอเค
ข้าว
ได้ได้
ไม่ไกลแล้วเดินไปนี่ก็มันเป็นสี่แยกแล้ว
ตรงนี้มันก็เป็นจังหวัดมุกดาหารแล้วนะใช่ไหมคะ
จ้า
เพราะว่าตรงกกอกนั่นเป็นจังหวัดสกลนครหรือเปล่าคะ หรือว่ามุกมุกดาหาร
มุกดาหาร
อ๋อ
ก้นบุญเขตลอยลอยต่อ
สกลนคร
ลอย
เขตลอยต่อ
ลอยต่อสกลนครกับมุกดาหารใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อ โอเค ใช่ใช่เพราะหนูมาจาก
ก้นบุญนะสกลนครโคสูงบบุญนะมุกดาหารหมด
อืม โอเค โอเค ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวดูเดินถ่ายไปต่อ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนาวอ่ะหนาวนอนคุณมีสบาย
ตรงนี้เป็นศูนย์เด็กเล็กใช่ไหมคะ ที่ว่าเขาเลี้ยง อ่า แล้วก็เป็นอนามัยเนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างใน อ๋อ ทางเส้นนี้มันก็จะเป็นทางเส้นเดียวกันนะคะ ทางนั้นก็พอออกไปมันก็จะไปเจอกกตูมกกกอก แล้วก็ออกไปเต่างอยทางด้านนู้นนะคะ
เก้าหกแปด สองหมื่นสาม
คุณเล็กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณโจมาไหม
สวัสดีมาค่ะสวัสดีค่ะ เป็น เอฟ ซี คุณโจเหรอคะ
เอฟ ซี คุณโจครับ
<laughs> สวัสดี
แกชอบเที่ยว แกชอบเที่ยว
ค่ะ
ชอบ
พอดีเพิ่งเพิ่งจะจะมาค่ะ เล็กมาลงเครื่องเมื่อวานนี้ที่สกลนคร
ครับครับ
แล้วก็นอนที่สกลนครแล้วก็เพิ่งจะเข้า
เดี๋ยวว่างๆจะไปเที่ยวจันทิมานะ ชอบบรรยากาศที่บางเบิดนะ
ได้ค่ะยินดี ค่ะเปิด
ครับครับ
แต่ช่วงนี้ก็ลูกค้าที่จองก็ยกเลิกหมดก็เลย
ซีฟู้ดนะ
ใช่ซีฟู้ดก็เปิดอยู่แต่ก็ไม่ค่อยมีคนหรอกค่ะ
มันซีฟู้ดถูก ครับ
เพราะว่าเขาก็กักตัวกันนะนะเขาก็ไม่ค่อยได้ไปไหนกัน แล้วก็เลยถือโอกาสลงมาหาคุณโจค่ะ ขอบคุณค่ะกดติดตามเล็กด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
จันทิมา Travel Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็พอดีเดินมาเจอ เอฟ ซี คุณโจนะคะ ก็ทักทายกันนิดหน่อยนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ หมู่บ้านกกตูมแต่น่าอยู่นะคะ น่าอยู่รู้สึกเหมือนกับว่าแบบ ชาวบ้านที่นี่ใจดีนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในนั้นก็จะเป็นวัดแล้วนะคะ วัดกกตูมก็ที่นี่พอเวลาเขาทำสวนสวนเขาก็จะอยู่ไกลบ้านนิดนึงนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโรงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะคะ ตรงนี้ก็คือวัดกกตูมนะคะ เป็นทางเข้าวัดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดค่ะ ไม่กล้าเข้าไปแล้วล่ะค่ะ หมาเห่า <chuckles> นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวย้อนกลับนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวยังไง จันทิมาก็จะพาเดินออกไปอีกนิดนึงนะคะ จะได้เห็นว่า อ่า บ้านเช่านะคะ ที่เราเช่าอยู่ตรงไหน สวัสดีค่ะ ส่วนมากแล้วบ้านนะคะ ทุกหลังเขาก็จะมีป้ายชื่อนะคะ มีป้ายชื่อแล้วก็มีชื่อเจ้าของบ้านค่ะ หมู่บ้านเล็กๆนะคะ ก็จะมีเห็นไหมคะ ก็จะมีครบทุกอย่างนะคะ มีอนามัย มีสถานรับเลี้ยงเด็กนะคะ แล้วก็มีวัดอยู่ใกล้ๆนะคะ ด้านในตรงนู้นนะคะ ด้านหลังบ้านหลังนี้เห็นไหมคะ ก็จะเป็นบ้านที่คุณโจเช่าอยู่นะคะ เป็นบ้านของบ้านเช่าของคุณครูสมจิตนะคะ ตรงนี้ นี่อนามัยนะคะ ตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะมีเป็นตลาดนัดนะคะ อ่า แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าวันอะไร อ๋อ เมื่อกี้เราเดินออกไปตรงนู้น นี่ใน นี่ไงคะ ที่ ที่ยายเขาบอกว่ามีงาน ตรงนี้เห็นมีพระอยู่นะคะ วันพระที่ผ่านมานะคะไม่ได้งาน นะคะ ตรงนี้ก็ตรงนู้นก็จะเป็นบ้านกกอกนะคะ ซึ่งเป็นบ้านลุงพล ขับมาสักนิดนึงก็ จะมีบ้านกกตูมบ้านกกอกนะคะ พอเข้ามาตรงนี้ บ้านหลังสีดำตรงนี้เป็นบ้านของคุณสุจินะคะ ที่ให้เช่า เขาก็จะมีบ้านให้เช่าอยู่หลายหลังนะคะ พอเข้ามาถึงที่ ศูนย์รับเลี้ยงเด็กนะคะ กำแพงบ้านก็จะเป็นทางเข้านะคะ ที่ ที่บ้านที่คุณโจเช่าไว้นะคะ นี่นะคะ ด้านในนู้นนะคะ ด้านในตรงนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะ ที่คุณโจเช่าไว้ ก็รถจะจอดอยู่ด้านในนะคะ อืม นี่นะคะ เป็นบ้านหลังนี้ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จันทิมา Travel Channel ค่ะ